ครับวันนี้นะครับกระผมอยู่ที่น้ำตกแก่งสีหมอกนะครับที่ทรัพย์ไพรวัลย์นะครับถนนหมายเลขสิบสองพิษณุโลกหล่มสักนะครับหลังตู้ตำรวจทางหลวงนะครับถนนหมายเลขสิบสองนะครับที่ทรัพย์ไพรวัลย์น้ำตกแห่งนี้นะครับก็เป็นน้ำตกที่ลาดๆนะครับไม่ถึงขั้นว่าจะตกลงมานะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับของท้องถิ่นเขานะครับในช่วงหน้าร้อนนะครับก็มาพักผ่อนตรงนี้กันนะครับก็หลายๆท่านนะครับก็อาจจะเคยมาแล้วอยู่ในเขตนี้นะครับแต่ถ้าผ่านไปผ่านมานะครับแถวแถวทรัพย์ไพรวัลย์นะครับ นะก็รู้สึกว่าจะเป็น แหล่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ในช่วง คลายร้อนนะครับหน้าร้อนก็แล้วกันตรงนี้นะครับไปไปชมภาพเลยครับภาพนี้ก็ให้เห็นถึงสภาพบรรยากาศนะครับ บริเวณริมแก่งนะครับ ก็มีลานหินนะครับ ให้นั่งเล่นนะครับข้างริมน้ำเลย นะถือโอกาสแผนภาพมาหมุนเลยนะครับ นี่แหละครับน้ำตกแก่งสีหมอกนะครับก็เป็นน้ำตกเล็กๆนะครับลาดชันลงมานะครับไม่ถึงกับว่าตกลงสูงนะครับ นะก็เป็นแก่งนะครับมีโขดหินกระจัดกระจายนะครับ นะก็เป็นธรรมชาตินะครับอยู่ใกล้เมืองถนนหมายเลขสิบสองนี่แหละครับ ที่เราเห็นในช่วงหน้าร้อนนะครับก็จะมีคนมาผ่อนคลายนะครับ อยู่ก่อนถึงน้ำตกแก่งซองนะครับ แถวทรัพย์ไพรวัลย์นี่แหละครับในฤดูฝนนะครับก็ต้องระมัดระวังน้ำป่านะครับ เพราะว่าฝนตกบนเขานะครับไม่รู้ว่าจะตกช่วงไหนมายังไงนะครับ ต้องระมัดระวังน้ำป่านะครับส่วนมากก็จะนิยมเล่นกันหน้าแล้งนะครับ